สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเกมใหม่นั่นก็คือทรงผมใหม่นั่นเอง เห็นไหมทรงผมนี้ แต่พี่ปอเปลี่ยนสีเป็นออกแนวชมพูแดงๆนิดนึง เอ้ยน่ารักดีนะ ออกแนวอนิเมะ <laughs> พี่ปอพูดอีกทีได้อนิเมะแบบน่ารักน่ารัก อืม อัปเดตครั้งนี้จะบอกเลยว่า มันเพิ่มอะไรแบบว่า เฮ้ย อืม เดี๋ยวตามไปดูแล้วกันนะ เนี่ยมันมีทรงผมมาใหม่ใช่ไหม เออ มีทรงผมมาใหม่ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ แล้วก็เปลี่ยนชุดให้เพื่อนได้ เออเฮ้ย จริงๆ ถ้ามันเปลี่ยนได้ทุกชุดอาจจะดีมากเลยเนาะ เออ แต่ก็แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะจ๊ะว่าเปลี่ยนชุดให้เป็นอะไร โอ้ยไปศาลเจ้าก็ต้องเป็นชุดอะไร กิโมโนแน่ๆ ใช่ใช่ สำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะจ๊ะทุกคน เข้าไปอัปเดตได้ที่ Play Store น้องๆบอกพี่ปอ หนูรู้แล้ว โอเค ขอโทษ sorry ไหนเพื่อน เพื่อนเปลี่ยนยังนี่ เพื่อนก็จะใส่ชุดกิโมโนไหว้พระสวยๆเฮ้ยงานดีเนาะ งานดีเนาะ จริงๆ อัปเดตครั้งนี้ก็ดีนะ มันแบบเหมือนไม่ใช่เกมเลยอะเหมือนเราเล่น เล่นการ์ตูนยังไงบอกไม่ถูกอะเออ จริงๆแล้วอะมัน เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่เปลี่ยนได้ทุกคนนะที่ไปศาลเจ้าอะ มา คลิปที่แล้วว่าพี่ปอเปลี่ยนได้แบบว่าเยอะมากตามไปปุ๊บก็เปลี่ยนเลย แต่ครั้งนี้ทำไมมันเปลี่ยนไม่ได้ไม่รู้ดิ เนี่ยเรียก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 มา มันก็ไม่ยอมเปลี่ยนอะเปลี่ยนให้เฉพาะบางคนงงมากเลย ไป เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเปลี่ยนชุดนะ ใครรู้บอกด้วย ว่าต้องกดอะไรอะต้องกดคนอุ้ม จริงๆ คนตามไปอะมันก็เปลี่ยนได้แล้วนะ อืม เล่นรอบแรกอะมันเป็น แต่เล่นรอบนี้มันไม่เป็น งงนิดๆว่าทำไม มาเดี๋ยวตามไปดูก่อน เออเนี่ย อันเนี้ยใครปิดเทอมแล้ว บอกหน่อย ปิดแล้วบางคนบอกพี่ปอหนูปิดแล้วบางคนบอกหุยหลังมีนานุ่นแน่โหยนานไปหรือเปล่าอ่ะเปลี่ยนยังเปลี่ยนยังเอ้ยเปลี่ยนแล้วอุ้ยน่ารัก เออ ถ้าแต่งชุดกิโมโนกันหมดทั้งโรงเรียนก็ดีนะ เออ อันนี้มันก็มีอัปเดตแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะ คือเปลี่ยนชุดให้เพื่อนได้ แล้ว มีอีก มีอีก เดี๋ยวค่อยไปดู ปกติจะเป็นซอมบี้ใช่ไหมซอมบี้ ทุกคนจะกลายเป็นซอมบี้ แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนมาให้ทุกคนกลายเป็นนักฆ่า โหย โหดร้ายมากเลยอะ แค่มีอยู่ประมาณสักสี่ห้าตัวนี้ก็โอ้โหน่ากลัวแล้วมันมีกี่ตัว ห้ากี่ตัวหนึ่งสองสี่มีสี่ตัวห้าตัวอุ้ยห้าตัวก็น่ากลัวแล้วนะ นี่เพิ่มเข้าไปอีก ใครโดนนักฆ่าจัดการอะไอ้พวกหน้ากากแจ็คอันเนี้ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้หน้ากากตัวเนี้ยฆ่ามันก็จะกลายเป็นพวกมันไปหมดเลยคือแบบโหย โหดร้ายมากเลยอะอ่ะเดี๋ยวตามไปดูนะ แล้วมันอุ้มได้ด้วยนะ โอ้โหอย่างนี้ต้องทำละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ฉันถูกลักพาตัวค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยคิดนะ ฉันถูกลักพาตัว เออเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อน แล้วไอ้พวกนี่มันจะสามารถตีไอ้ซอม ไม่ได้ซอมบี้ดิ เออเขาเรียกว่าอะไรนักฆ่าหน้ากากอะ หน้ากากจะสั้นอะใช่ไหมใช่ชื่อนี้หรือเปล่าจำไม่ได้ละเล่นนานเกินลืม <laughs> ปะปะไหนมันอยู่ไหนหมดแล้วอะ เฮ้ยฉันใส่หน้ากากก็อย่ากลัวฉันเซนนนนนนนเอ้าอันนี้มันไม่ได้ อุ้มไปนะนี่มันฆ่าเลยอะโอ้โหมันก็ฆ่าได้ด้วยแล้วก็เออ อุ้มไปเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปเก็บอะ เดี๋ยวดูก่อนเนี่ยมันอุ้มไหมโอ้ยคนนี้เธอก็ฆ่าแล้วเนี่ยโอ้ยใจร้ายจังเลยหนีสิพวกเธอเดินกันดูดิ ยืนตกใจกันเนี่ยโอ้ยนุ่นก็โดนฆ่าอีกแล้ว ฉันจะเห็นว่าเมื่อไหร่จะอุ้มได้สักที แป๊บหนึ่งนะค่ะทุกคน อยากให้เห็นแบบว่าอุ้มอ่ะท่าการอุ้มนี่คือแบบว่าโอ้โห โดนไหมคนนี้โดนอุ้มหรือโดนฆ่า เรียกง่ายๆว่าอุ้มแล้วเอาไปฆ่าโอ้โหโหดมาก โอ้ยคนนี้ก็โดนอีกแล้วอ่ะ จะให้ดูว่าอุ้มโอ้โหเสียใจด้วยเลยนะไหนคนไหนโดนอุ้มยังไม่มีใครโดนอุ้ม นู่นเนี่ยคนนี้โดนอุ้มแล้ว โอ้โห คนนี้ไม่ตายแน่นอนเพราะโดนอุ้มเฮ้ยไปเร็ว เร็วไปดู นี่นี่ขนาดอุ้มคนก็ยังฆ่าคนได้ด้วยนะไม่ธรรมดา โอ้โหสับสับหัวแบนเลยแม่ยังมีอารมณ์เต้นด้วย <laughs> ชีวิต นี่แหละคือการอัปเดต ล่าสุดของเกมนี้เลย เล่นไปจนงงไปหมดแล้วค่ะว่ามันมีอัปเดตอะไรมั่งเพราะอัปเดตเยอะมาก แต่สิ่งที่ไป <laughs> พี่ปอพูดอีกทีดิแต่สิ่งที่พี่ปอหวังลึกๆนั่นก็คือ ออนไลน์อยากออนไลน์มากน้องๆบอกถ้าหนูไม่มีเน็ตหนูก็เล่นไม่ได้สิมันก็จะเปิดแบบว่าให้ออนไลน์กับไม่ให้ออนไลน์ไงเออ เราก็ต้องแบบว่าพัฒนาไปเรื่อยๆนะรับรองคนเล่นเยอะแน่นอนแต่มันอาจจะทำยากนิดนึงเนาะเขาต้องไปแบบว่าทำระบบใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าออนไลน์นะ รับรองมันแน่ พูดหลายคลิปแล้วพี่ปอจะเป็นนักฆ่าไม่กับซอมบี้กัดทุกคนและทุกคนก็วิ่ง <laughs> โอ้ยแค่มโนก็สนุกแล้วอะนี่แค่มโนนะยังไม่ใช่เรื่องจริงถ้าเรื่องจริงมันจะสนุกแค่ไหน นี่ไงโดนจับตัวกันมา เอ้า ลุกดิ ลุกบอกให้ลุกหนีไปเร็วพวกเธอฉันเปิดอุ๊ย เราพวกเดียวกันอย่าทำฉันนะเร็วสิหนีไปเลยเอ้า พวกเธอกลายเป็นนักฆ่าไปด้วยเหรอเนี่ย โอ้เต้นเต้น ความสุขอะไรของเธอขนาดนั้นเร็วสิฉันบอกให้หนีไง ถ้าเธอไม่หนีตอนนี้รับรองตายแน่นอน เฮ้ย เบื่อจังเลย อ้าว กลายเป็นนักฆ่าไปหมดแล้ว พี่ปอขอเรียกมันว่านักฆ่าแล้วกันนะ อีหน้ากากคนเนี้ย อุ้ย มีทั้งหมดกี่ตัวละเก้าตัวแล้ว โอ้โห รับรอง ตายหมดทั้งโรงเรียนแน่นอน เฮ้ย มันจะเหมือนไอ้นี่ไหม แบบมีใครมาช่วยให้หายจากการเป็นนักฆ่าไหม มีไหม เมดช่วยได้ไหม ไม่น่าได้เนาะ เดี๋ยวจะดูซิครูทำอะไร ครูคะ ครูไม่ช่วย นี่ไงศพ อืม นี่พวกเธอหยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันคือสายลับมาจับพวกเธอ ไม่ใช่ไม่ใช่พวกพวกเธอด้วย โอ้โห ลิ้นพันกัน อ๋อ ฉันจะกลายเป็นคนตัวเล็ก เต้าลืมเอาโบมาด้วย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นตัวเล็กก็ได้ เออ ขอโทษทีจ้ะ เฮ้ย หน้ากากนี้ทำให้คนกลัว พวกมันจะคิดว่าฉันเป็นพวกเดียวกันแน่นอน เอาไงดี ฉันต้องถอดหน้ากากทิ้งไหม ไม่สิ ยังไม่ถอด โอ้โห นั่นไง ผู้หญิงอะไรช่างแข็งแรงเหลือเกิน อุ้มครูได้ด้วย โอ้ย ไม่ธรรมดาเราต้องตามไปดู ดูดิ <laughs> อุ้มครูได้ด้วยอ่ะ โอ้ย แข็งแรงมากเลยอ่ะ ผู้หญิงอะไรเนี่ย ดูดิ ไปไหนกันแล้วอ่ะ นี่ หนีเลย ไปก่อน ฉันบอกให้หนี ไปแจ้งตำรวจดีกว่า เผื่อทุกอย่างจะดีขึ้น เฮ้ย คุณตำรวจคะ คุณตำรวจคะช่วยหนูด้วยค่ะ มีโจรบุกโรงเรียนค่ะ ตอนนี้มีอยู่เก้าคนแล้วนะคะ คุณครู เอ้ยไม่ใช่ <laughs> คุณตำรวจ โอ๊ย ยิงฉันทำไมเนี่ย ฉันทำอะไรผิด อย่ายิงฉัน ฉันมาแจ้งความ อย่ายิงฉัน ช่วยฉันด้วย อ้าว สรุป อ๋อ ฉันใส่หน้ากากเองนี่นา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษค่ะ ขอโทษ ฉัน ฉันผิดไปแล้ว ไปสิคะ คุณตำรวจ เดี๋ยวอุ้มนะ อุ้ม อุ้มไหม ทำอะไรเนี่ย ลืม เล่นเองลืมเองว่าทำอะไร อ๋อ กดให้มา ไปเร็ว ตามไป เสียเวลา เล่นเองเพ้อเอง นี่แหละ แค่นี้แหละคืออัปเดต ก็ลองไปเล่นกันดูนะ มันก็สนุกดี เดี๋ยวพี่ปอจะจัดการทั้งโรงเรียนเลย แล้วคือ Power Puff Girl มันต้องมีกี่ตัว สามตัวหรือเปล่า เราคือ เอ่อ Wonder Woman Wonder Woman ไม่ใช่สิ ฉันต้องคือ เอ๊ะ หนังมันเรื่องอะไรนะ ที่มันเข้าใหม่อ่ะ สดๆร้อนๆนั่นเรื่องอะไรนะ Marvel ฉันคือ Marvel เออ ใช่ ฉันคือ Marvel โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย ใช่ ฉันจะต้องแกล้งเธอ อ้าว มันอยู่คนละห้องกันนี่หว่า <laughs> อันนี้มันอยู่อีกห้องหนึ่งนะ มันไม่เกี่ยว อ๋อ อาวุธเต็มโรงเรียนเลย นี่มันโรงเรียนหรือมันแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แบบว่าฆ่ากันอะอาวุธเพียบเลย ก่อนอื่นเลยฉันต้องเอาหมวกใส่ก่อน ฉันจะได้มีพลัง ฉันคือมาเวล ฮ่าวไป ใครยังไม่ได้ไปดู ไปดูเลยนะจ๊ะ สนุกมาก <laughs> นี่พี่ปอจะมาเล่น School Girl หรือจะชวนไปดูหนัง จะบอกว่าเออทั้งสองอย่างแหละ มาเดี๋ยวเราจะมาแกล้ง <laughs> หัวทิ่มกันเลย เฮ้ย อย่าบอกนะหัว อ๋อ หัวทิ่มแต่ไม่ได้ตาย เอ้ย เธอแกล้งฉันทำไมเนี่ย ฉันเจ็บนะ เสียงสองก็มา เออ ขอโทษด้วย เธอปล่อยครูฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่อย่างนั้น เธอจะ พี่ปออีกทีเด้ไม่อย่างนั้นฉันจะเตะเธอให้ตาย นี่แน่ ครูคะ ตื่นสิคะครู ครูคะ เฮ้ย อย่าเสียเวลาพูดเลย ครูเขาตายไปแล้วเธอไม่รู้เหรอ อ๋อเหรอ งั้นฉันต้องไปปฏิบัติภารกิจที่อื่นต่อแล้วแหละ เฮ้ย เบื่อจังเลย ฉันนี่เป็นมนุษย์เขาเรียกว่าอะไรกลายพันธุ์ใช่ไหม อืม คนละเรื่องแล้วพี่ปอนั่นใน X-Men หรือเปล่า โอเค ไปดีกว่า เพราะฉันตายแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้อย่าลืมติดตามละครสั้นด้วยนะจ๊ะ เรื่อง ช่วยด้วย ฉันถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่โอ้โห ชื่อโคตรยาว โอเคไปแล้ว อย่าลืมนะ ละครสั้น เอฟ ซี ตอนเย็น ใครอยากได้ชื่ออะไรพิมพ์มาด้วย ทุกวันนี้คือแบบว่านึกชื่อไม่ออกเลยแบบว่า เฮ้ย ในชื่อไม่มีชื่อ ในหัวไม่มีชื่ออะไรเลย มีแต่แตงโมชมพู่องุ่นอะไรอย่างงี้ เออเออเออ บอกชื่อมาด้วย นึกชื่อไม่ออกเลยชีวิต ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ